สวัสดีครับ พอฟังข่าวติดตามข่าวสุดฉาวฉาน ในแวดวงราชการควรโปร่งใส เห็นแต่มีความคลุมเครืออยู่ร่ำไป มันอึดอัดคัดในใจไม่ลงตัว เรื่องแตงโม3 ปีผ่านมันสุดๆ กระบวนการยังไล่ขุดเพื่อหยุดชั่ว คนไม่ชั่วไม่ผิดอย่าคิดกลัว ไม่เห็นต้องไปพันพัวกลัวอะไร ถ้าใส่ใจในหน้าที่และตระหนัก กระทำการอย่างมีหลักไม่หวั่นไหว ถี่ถ้วนรอบคอบมีวินัย ไม่เลือกหน้าว่าเป็นใครใช้ความจริง มาวันนี้มีประเด็นที่เด่นชัด ปฏิบัติอย่างไรอย่าให้นิ่ง ต้องไขชี้ให้สังคมเห็นความจริง อย่าปล่อยทิ้งให้คาใจมันไม่ควร คงคาใจในประเด็นที่เป็นข่าว มันอื้อฉาว กล่าวขานจนปั่นป่วน ผ้าขนหนูผืนน้อยๆน่าใคร่ครวญ จะจริงเท็จให้ทบทวนควรอย่างไร หลายคดีที่เป็นข่าวจนฉาวโฉ่ เป็นคนใหญ่คนโตก็หวั่นไหว การกำกับใช้กฎหมายจะอย่างไร ประเทศไทยของใครกันมันเป็นงง ถ้าอ่อนแทงแข็งเว้นเล่นบทเก่า แล้วจะเอายุติธรรมไหนส่งเสริมส่ง ชาติบ้านเมืองย่อมถูกทำให้ต่ำลง ถ้าตราบใดยังคาคงแต่มัวเมาครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์
ลุงมาลุงมาแล้ว